สำหรับวันนี้มาดูรวบรวมวิธีการกู้เงินผ่านแอปของธนาคารต่างๆ อัปเดตล่าสุดเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะวันนี้มีแนะนำถึง สี่ ธนาคาร มาดูกันเลยว่าแอปไหนเป็นแอปที่กู้เงินด่วนและได้เงินเร็ว อันดับแรกสินเชื่อกรุงศรี iFIN สมัครง่ายผ่าน เค เอ็ม เอ โดยสินเชื่อกรุงศรี iFIN ของธนาคารกรุงศรีอยุธยา เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่ให้คุณยื่นกู้ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถทำเองได้ทุกขั้นตอนบนโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร เค เอ็ม เอ หรือกรุงศรีโมบายแอป ให้วงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท หรือไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ โดยมีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขณะที่ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายอื่นๆ จะเป็นไปตามประกาศของธนาคาร โดยคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัครนั้น จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี รายได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารกรุงศรีอยุธยา เป็นพนักงานที่มีรายได้ประจำรวมต่อเดือน ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ส่วนเจ้าของกิจการต้องมีรายได้รับหรือยอดขายต่อเดือน เฉลี่ยขั้นต่ำ สองแสน บาทขึ้นไป โดยอายุการทำงานหรืออายุกิจการนับตั้งแต่วันจดทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป และมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทั้งที่บ้านและหรือที่ทำงาน โดยเอกสารที่ต้องจัดเตรียมกรณีเป็นพนักงานประจำ ได้แก่รูปถ่ายสลิปเงินเดือนฉบับล่าสุด หรือหนังสือรับรองการทำงานที่ระบุเงินเดือน ตำแหน่ง และอายุงาน กรณีที่มีรายได้อื่นๆเพิ่มเติมจากฐานเงินเดือน ขอรูปถ่ายสลิปเงินเดือนล่าสุด ย้อนหลัง สองถึงหก เดือน และ สอง รูปถ่ายบัญชีเงินฝากที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง หก เดือน กรณีที่มีรายได้อื่นๆเพิ่มเติมจากฐานเงินเดือน ขอรูปถ่ายบัญชีเงินฝากที่มีรายได้เข้าย้อนหลัง สิบสอง เดือน และกรณีเป็นเจ้าของกิจการ ต้องมีรูปถ่ายหนังสือรับรองบริษัท และบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นจากกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งขัดรับรองไม่เกิน สาม เดือน และรูปถ่ายบัญชีเงินฝากย้อนหลัง หก เดือน บัญชีส่วนตัวและบัญชีเจ้าของกิจการ และรูปถ่ายใบทะเบียนการค้า กรณีไม่ใช่นิติบุคคลตามกฎหมาย โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงศรี ดอท คอม และถัดมาเป็นสินเชื่อเงินด่วน Express Loan ผ่าน K PLUS เป็นสินเชื่อจากธนาคารกสิกรไทย ที่สมัครได้ผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงแค่ ห้า ขั้นตอนเท่านั้น ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus เวอร์ชันล่าสุด รู้ผลอนุมัติไว เป็นทางเลือกบริการสินเชื่อที่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างมาก ให้ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก มียอดผ่อนชำระเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน ทำให้ง่ายต่อการจัดสรรสภาพคล่องในแต่ละเดือน ผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน รวมทั้งไม่จำเป็นต้องใช้บุคคลค้ำประกัน หรือไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ใดๆมาค้ำประกัน โดยคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัครนั้น จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี สัญชาติไทย มีรายได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไป มีอายุงานไม่น้อยกว่า หก เดือน นับรวมที่ทำงานเดิมได้ หากผ่านการทดลองงานของที่ทำงานปัจจุบันแล้ว และมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือโทรศัพท์มือถือ และผู้มีรายได้ประจำน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าต้องเลือกชำระเงินโดยการหักบัญชีโดยอัตโนมัติ หรือ Auto Payment เท่านั้น โดยมีภาระหนี้ต่อเดือนไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด และไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใดๆ โดยกรณีต้องการสมัครใหม่ ควรเว้นช่วงอย่างน้อย สาม เดือน หลังการสมัครล่าสุด โดยเอกสารที่จะต้องเตรียมได้แก่เอกสารแสดงตัวตน สำเนาบัตรประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ โดยต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านประกอบด้วย และต้องลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง สำเนาบัตรต้องยังไม่หมดอายุณวันที่สมัคร กรณีเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุล ต้องมีสำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล เอกสารแสดงรายได้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่สลิปเงินเดือนหนึ่งเดือน อายุเอกสารไม่เกินสามเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน อายุเอกสารไม่เกินสามเดือน หรือเอกสาร ห้าสิบ ทวิปีล่าสุด และกรณีเงินเดือนน้อยกว่าเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำ สามารถรวมรายได้อื่นๆเพิ่มเติมได้ เช่น ค่าคอมมิชชั่น ค่าล่วงเวลา โดยยื่นเอกสารเพิ่มเติมเป็นสเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือน และสำเนาสลิปโบนัส เฉพาะกรณีได้รับโบนัส อายุไม่เกิน สิบสอง เดือน โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทย ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม และอันดับถัดมาคือ SCB Easy Digital Lending บนแอป SCB Easy สำหรับ เอส ซี บี ถือเป็นผู้ให้บริการขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันมือถือเป็นรายแรกของไทย ภายใต้ชื่อ SCB Easy Digital Lending ให้บริการผ่านแอป SCB Easy ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดี แต่เพิ่มเมนูสินเชื่อและบัตรเครดิต ทำได้ตั้งแต่เลือกวงเงินที่ต้องการกู้ แบ่งจำนวนงวดที่ต้องการชำระ โดยระบบจะคำนวณเงินค่างวด รวมดอกเบี้ยในแต่ละเดือน หากอนุมัติ วงเงินกู้จะโอนแบบเข้าบัญชีทันที โดยกรณีเป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์อยู่แล้ว จะสามารถทำรายการขอสินเชื่อได้ทันที ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพราะธนาคารมีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องส่งเอกสารเพิ่มเติม พร้อมโอนวงเงินเข้าบัญชีลูกค้าได้แบบไม่ยุ่งยาก ส่วนลูกค้าใหม่จำเป็นต้องขอเอกสารเพิ่มเติม ซึ่งใช้เพียงสมาร์ทโฟนถ่ายรูปแล้วอัปโหลดเอกสาร โดยธนาคารจะติดต่อกลับภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และนอกจากนี้พฤติกรรมของลูกค้ายังเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการนำเสนอสินเชื่อด้วยระบบ Machine Learning ทำให้ไทยพาณิชย์นำเสนอสินเชื่อที่เหมาะกับความต้องการของลูกค้าได้ทันที โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าดูข้อมูลสินเชื่อเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และอันดับถัดมาคือสินเชื่อกรุงไทย Smart Money เป็นสินเชื่อที่สามารถสมัครได้ผ่านแอปธนาคารกรุงไทย Next สินเชื่อส่วนบุคคลที่มีวงเงินให้สูงสุด ห้า เท่าของรายได้ แต่ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทย ก็สามารถกู้ได้ เพียงมีรายได้ขั้นต่ำ สามหมื่น บาทขึ้นไป ส่วนผู้มีรายได้จากการประกอบธุรกิจ วงเงินกู้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้สุทธิ สูงสุด ห้าแสน บาท ไม่ต้องมีหลักประกันหรือคนค้ำประกัน โดยคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก เอกสารที่ต้องใช้ได้แก่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวพนักงาน ต้นฉบับหนังสือรับรองรายได้หรือสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือต้นฉบับหลักฐานอื่นที่แสดงรายได้ที่เชื่อถือได้ และ statement สำหรับบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำใช้ statement ย้อนหลังมากกว่า สาม เดือน ส่วนเจ้าของร้านค้ารายย่อยทั่วไปใช้ statement ที่ดำเนินธุรกิจย้อนหลัง หนึ่ง ปี สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียน หรือสำเนาทะเบียนการค้า นอกจากนี้หากเข้าไปศึกษาข้อมูลบนเว็บไซต์ จะมีโปรแกรมคำนวณค่าผ่อนต่อเดือนในเบื้องต้นให้ด้วย ว่าวงเงินและรายได้ต่อเดือนของเรานั้น หากยื่นกู้จะผ่อนชำระต่อเดือนเท่าไหร่ โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทย ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ